นั่นแหละ
ท่านผู้ชมด่านเนี่ยก็ครับไปครับไปครับ
ว้าวได้เลย
ไปครับ
ต้องเอาแบบมาใส่อีกหนึ่งอัน
ต้องกลับด้วยนะเพราะกล้องอยู่ทางโน้นนะฮะต้องกลับไปด้วยนะ
ครับ
เสือพี่เสือไปหน่อยพี่เสือ
ไปครับ
วิ่งมาเลยเร็วกว่านี้อีกเร็ว
อืมไอ้นี่ไอ้ครับครับ
เสือไปหน่อย
วิ่งได้เลยนะคะ
เอารอให้พี่เสือถือกล้องไปนะทุกท่านเนาะอ่า
อ้าว
ถือกล้องไปเลยนะฮะเนาะ
ทำกิจกรรม
ตรงนี้ก็จะมีบันไดลิงนะฮะอยู่สองขั้น
อ่าดูดู
มันคล้ายๆกิจกรรมอ่าลูกเสือนะเดินทางไกลเนาะ
โอ้ ถ้าเอ็นตันครับ
อย่าเร็วมากนะฮะเพราะว่า
เอาเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
กล้องเขากล้องเขา
โอ้โห
มันมีกล้องเขาอยู่ด้วย ถ้ากล้องเราอย่างเดียวนะฮะมันก็จะวิ่งเร็วกว่านี้นะครับ
เวลา
แค่เก็บ
เอาลุงจิมมี่
เวลาตกสะพานให้ยกขึ้น
บอ
เขาจะล่วงโยนโทรศัพท์ขึ้นมา
เด้อ
บอแล้ว
นี่ดูนี้น้ำมันแค่นี้แค่หน้าอกน้ำ
ลุงจิม
ไม่เอา
น่ะ
ไม่เอาครับไม่เอา
อ่าปานกกิมไป
ถ้า
ขาไม่ดี
มีกล้องสองกล้องนะ
เอาหาหาที่ผูกเปหน่อยดิ
ถ้าถ้าข้ามไม่ได้ก็มีเรือนะสองลำเรือ
เออคือว่าภารกิจ
อ่าที่ผูกเปเนี่ย
มาครับ
ไหมอ่า
เออเอาไว้ขี่
ภารกิจ
โอ้
ข้ามเนี่ยเรือ
สำคัญ
นี่สำคัญครับ
ป้าไว้
ผูกนะผูกนะผูกตรงนี้นะนี่
เอครับ
เออผูกไว้ให้
เอาละ
เทครับ
นอหนึ่งเนาะ
เอาเชือกมาผูกเลย
อ๋อ นี่นะฮะ มีเปไม้นะฮะทุกคนฮะ มีเปไม้ไผ่นะครับ
เอนายครับ
มาสอง
ใครครับ
ไป
อันนะครับ แต่ยังไม่มีใครปลูกเนาะนะฮะ
ทำภารกิจของเราให้สำเร็จนะ
เอ้ยปลูกผูกเปลนะยังไม่มีใครผูกเปล
ดีกว่าเอามาวางไว้นะทุกท่านเอามาผูกนอนตรงนี้นะฮะ
ก็ได้นอนเลยเนาะ
ใช่
ในอีนหลังนี่นะ
แมนผูกอยู่หุ่น
เออก็พื้นหาทำเลอยู่นะครับ
อืม นี่นะ ก็ดีกว่าเอามาไว้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวปลูกก็กินเนาะ
ไม่เป็นไรครับมาในนี้ นี่ก็นอนที่อ่างนาครับนี่ครับ
มาปลูกก็มีประโยชน์นะฮะ
ถึงจะอยู่
ไอ้ครับ
เดี๋ยวรออิฐไม่ใช่เนาะ
ครับ
รอทรายเขา
ใช่
เขามาส่งทรายก่อน
เห็นสั่งไปแล้ว
แล้วเราก็จะทำการฉาบเนาะก่อเพิ่มเติมนะฮะด้านนี้เนาะ
เหรียญทอง อีกล็อกหนึ่งเนาะ
ใช่
ห้องหนึ่งผมก็ขึ้นมุงแล้วเมื่อเช้า
มุงก็สำเร็จเรียบร้อย
นี่นะครับคนครับ
ก็เป็นบรรยากาศตอนสายๆนะฮะ FC ทุกท่าน
ดูนะครับ
วันนี้
คนครับ
โอ้โหตากผ้าของลุงนะ
เอานกมานก เปเรือนะครับผูกเปีย
อ๋อเขาเรียกเปลเรือบอก
สวยงามมากนะครับ
อ่า มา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 
เอาผูกใส่ปลาผูกใส่
ไม่รู้เขาเรียกเปลอะไรเหมือนกันนะฮะถ้าใครทราบ
ผูกสายผูกสาย
ยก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 
เอาเอายกมายกมาอ่ะเอาบ่า
ปากกล้องเลย
บ่าวนกจะยกเปมาผูกนะฮะ FC
ดูถอยหลังมา
อ่า
อ่ะอันนี้
อ่านี่เหรอ
บ่าวนกนะฮะ
คือถอยหลัง โอ้ได้การเลยพอดีบางเนี่ย
เออมึงนี่จัดการเลย
เย้เลย ระยะต้นไม้พอดีเลยระยะต้นไม้
อ่า
ตามเจ้าของเลย
โอ้ระยะนี้ได้การ
นี่นะฮะทุกท่านก็จะผูกผูกตรงนี้นะฮะนะ อืมเอาไว้นอนพักผ่อนเนาะ
อีกอันหนึ่งเอาใส่อีกอันหนึ่ง
อันนี้ปวดได้เลย
เดี๋ยวเอาอันหนึ่งก่อนนะ
ไม่มาตาย
ปูมาปูมา
ใกล้จะเสร็จแล้วของพ่อนี่
นี่
อะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะ เดี๋ยว รอชมในคลิปต่อไปครับเนาะนี่นะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผมอ้าวต่อต่อ
โอ้
อ้าว
การเนาะบาดนี้เนาะ
อ่า
โอ้ผูกตากแดดเลยบานนี่
โอเคบ่ได้โอเคบ่
ตากแดดเลยเลยเนาะ
ตากแดดโพด
บางคนก็ละกิ้งลงพุ่นละตื่นมากัน
ผมอยู่ผมอยู่
พี่ตะบนโฮมน่ะเอาเสื้อแม่ย่ามาเล็งพี่
ฝังเสาเพิ่มอะ
พูนผูกใช้งาดูเทั้งบุญ
ฝังเสาเพิ่มมะ
กับลงทุนนะแม่ซื้อเสื้อก็ได้แต่กันก็ซื้อสลิงมาแล้ว
บ่เอาไปนั่นบอก
บรรยากาศครับ
สูงสูงๆหุ่น
นะครับ
โตดโยดอยู่นี่ก็โอ้ยอยู่ทางแปลงตัวเดียวเนาะ แล้วผูกตากแดดพอดีแม่โอ้ยใครจะไปนอนไหนดิต้นโฮมนึงอะพอดีมองแม่ผู้ใหญ่อยู่นี่หามาที่บดอยู่เลยนี่
อ่ะ
นะครับ
แม่นเนาะ
ทำบ่ได้เชือกไนล่อนมาได้ยืดเบิด
อืมต้องใส่เชือกอันนั้น
นะครับครับ
ไอ้เชือกขาวขาวใหญ่นั่น
อืม
เชือกแบบเฮาน่ะนะคนนะกินเลย ที่มองไปตับไปไปกู้เอาใส่รถไปแล้ว
เดี๋ยวเอาเชือกอยู่ในรถอ่ะ เห็นบ่เชือกในรถ
ดูบรรยากาศนะอันนี้ครับให้ครับ โอ้โหเยอะครับขอจบคลิปไปครับนี่นะครับ。